สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะคะ เข้าสู่รายการตามติดชีวิตสามีญี่ปุ่น vs ภรรยาคนไทยค่ะ รายการที่จะมารวบรวมทุกๆความแซ่บนะคะ ครบเครื่องเรื่องผู้ชายญี่ปุ่นนะคะ รวมไปถึงการแชร์ประสบการณ์โดยตรงจากอ้อมนะคะ ที่จะมาเก็บรวบรวมนะคะ ไว้ที่ช่องนี้รายการที่นี่ที่เดียวนะคะสำหรับใครที่ไม่อยากพลาดการอัปเดตข้อมูลใหม่ๆนะคะ ง่ายๆค่ะ เพียงแค่กดติดตามหรือว่ากด Subscribe นะคะ ก็เวลาอ้อมมีการอัปเดตคลิปใหม่ๆปุ๊บ มันก็จะเป็นกระดิ่งแจ้งเตือนไปที่หน้าจอมือถือคุณเลยนะคะ ก็สามารถที่จะกดเข้ามาฟังรายละเอียดนะคะ หรือถ้าท่านผู้ชมท่านไหนนะคะ อยากจะรู้เรื่องราวอื่นๆ คอนเทนต์ใหม่ๆอื่นๆ ที่อ้อมเคยพูดไปแล้ว สามารถที่จะกดเข้ามาฟังในช่องอ้อม แล้วก็เลื่อนดูหัวข้อแต่ละคอนเทนต์ได้เลยนะคะ สนใจหัวข้อไหนคลิกเข้าไปฟังรายละเอียดนะคะ ชอบกดไลค์กดแชร์ให้อ้อมด้วยนะคะสำหรับวันนี้เรื่องที่อ้อมจะมาพูดหรือว่านำเสนอให้กับทางคุณผู้ชมนะคะ ก็คือ วิธีชวนคุยกับผู้ชายญี่ปุ่นนะคะ ที่ไม่เคยทักทายนะคะ เราจะมีวิธีคุยเขายังไงดีอ่ะ อันนี้อ้อมคุยแค่เบสิกนะ คือเราเป็นผู้หญิงไทยให้นึกภาพก่อนว่าเราไม่จู่โจมนะคะ หรือแม้แต่ว่าเราเจอผู้ชายญี่ปุ่นที่อยู่ในออฟฟิศเดียวกันที่ทำงานเดียวกันนะคะ แต่อยากคุยกับเขาจะคุยยังไงดีอ่ะ ถามแฟนแล้วแฟนบอกว่าอันดับแรกเลยคุยเลยโอไฮโอ คือแบบ ถ้าเป็นอยู่ที่ญี่ปุ่นเนาะแต่คำพูดนี้สามารถมาใช้ที่เมืองไทยได้ เพราะว่า เขาจะมีความรู้สึกยินดีแล้วก็ดีใจที่แบบว่าผู้หญิงไทยมาทักทายเขานะคะ โอไฮโอ โคนิจิวะนะคะ คอมบังวะนะคะ โอยาสุมินาไซยังไม่ต้อง <laughs> ยังไม่ต้องถึงขนาดนั้นนะคะ ถ้าโอยาเนี่ยคือคุณต้องคุยในระดับที่แบบว่า ความสัมพันธ์มันพัฒนาไปแล้ว เริ่มเป็นคนพิเศษแล้ว คุณถึงจะโอยาสุมินาไซเขาได้ เอาแค่3คำนี้ก่อนนะคะ หรือถ้า3คำนี้พูดไปแล้วก็จะสวัสดีค่ะก็ได้ เหมือนสเต็ปอ้อมเนี่ย อ้อมสวัสดีค่ะไหว้สวัสดีค่ะนะคะ ก็คือทำแค่ประมาณนี้นะคะ แล้วก็ เรียกว่าหลังจากนั้นก็ค่อยๆเรียกว่าปรับการคุยไปเรื่อยๆนะคะ อย่างที่อ้อมเคยเรียกว่าเคยพูดไปนะคะว่าวิธีชวนคุยกับผู้ชายญี่ปุ่นเนี่ยจะชวนคุยยังไงนะคะ อ้อมลงคลิปไปแล้วนะคะ เมื่อ EP ก่อนหน้านี้นะคะ ก็ลองสามารถเข้าไปหาฟังดูได้นะคะ แต่อันเนี้ยอ้อมบอกสเต็ปที่แบบว่ายังไม่เคยทักทายกันก่อนมาทักทายอันดับแรกก่อนนะคะ สามารถใช้ได้ทั้งที่ญี่ปุ่นแล้วก็ที่ประเทศไทยนะคะ ส่วนใครที่แบบว่า พูดแล้วรู้สึกมันยากจังเลยคุณอ้อม มันไม่ยากเกินเอื้อมหรอกนะคะ ก็คือมันเป็นคำพูดเบสิกอยู่แล้ว อย่างทุกวันนี้อ้อมก็พูดกับสามีทุกวันเลยนะคะ โอไฮโอนะคะ อย่างถ้าเป็น ตอนกลางวันเนี่ยจะไม่ค่อยพูดกันเท่าไหร่นะคะ ตอนเย็นก็ไม่ค่อยพูด ส่วนใหญ่จะพูดกันตอนกลางคืน โอยาสุมินาไซนะคะ ก็คือ โอไฮโอโกไซมัสก็ได้นะคะ ตอนเช้านะคะ เจอกันที่ทำงานตอนเช้าก็โอไฮโอโกไซสมานะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ ก็สามารถคุยกันได้นะคะ ก็ทักทายกันเป็นเพื่อนกันก่อน แล้วค่อยพัฒนา step ความสัมพันธ์นะคะ หลังจากนั้นพอคุยกันแล้วเนี่ย สามารถที่จะเรียกว่าชวนคุยเรียกว่าความชอบ ถ้าถึงขั้นที่แบบว่าคุยกันเริ่มเยอะขึ้นอะ ความชอบว่า ยูชอบอ่านหนังสือไหม ชอบดื่มกาแฟไหม อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ค่อยพัฒนา step แบบชวนไปที่นั่นที่นี่นะคะ ชวนทานข้าวก็ได้นะคะ หรือว่าเรียกว่าชวนดื่ม ชวนทำอาหาร ชวนกับข้าว ชวนเที่ยวนะคะ อย่างที่อ้อมได้ลงคลิปไปนะคะ ก็จะมีประมาณนี้นะคะ วิธีชวนคุยกับผู้ชายญี่ปุ่นมันไม่ได้ยาก แต่มันอยู่ที่ความกล้าในการที่คุณจะเดินเข้าไปหาเขา มันเป็นกำแพงกั้นน่ะที่ทำให้คุณไม่กล้าเดินเข้าไปหาเขานั่นเอง เชื่อว่ามันเป็นเรื่องจริงที่ไม่กล้า อ้อมคนหนึ่งก็ไม่กล้าเดินไปเหมือนกัน เพราะว่าเราเดินไปเราไม่รู้ว่ามันจะดีหรือมันจะแย่ มันจะเฟลหรือเปล่า มันจะทำให้เรานอยหรือเปล่า เขาจะฟังเราไม่เข้าใจหรือเปล่า หรือเขาจะรู้สึกไม่ชอบเราหรือเปล่า มันกังวลไปหมดนะคะ แต่ท้ายที่สุดแล้วอ้อมเชื่อว่ากล้าไปเถอะค่ะ อย่าไปกลัวนะคะ คุณกล้ามากแค่ไหน เรียกว่าความสัมพันธ์มันจะยิ่งเร็วเข้ามา คืบคลานเข้ามาหาคุณได้มากเท่านั้นนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยคุยไปเลยนะคะ สเต็ปที่อ้อมบอกนะคะ คุยทักทายอันนี้ไปก่อนนะคะ มันเป็นมารยาททางสังคมไปด้วย เราพูดเราไม่ได้น่าเกลียด ไม่ได้มีความหมายอย่างอื่นแฝงนะคะ อ้อมเชื่อว่าคุณทำได้แล้วก็ทำได้ดีด้วยนะคะ ขอเป็นกำลังใจให้กับผู้หญิงทุกคนทุกท่านนะคะ ที่กำลังจะอยู่ในสเต็ปนี้ กำลังหาวิธีชวนคุย ไม่รู้จะคุยอะไรก่อน ไม่รู้ว่าสิ่งที่คุยมันจะคุยโอเวอร์มากไปหรือเปล่า เขาฟังแล้วเขาจะรำคาญหรือเปล่า เอาแค่นี้กุ้มกิ่มกล้อมกุ้มกลิ่มพอดีพอดีนะคะ โอเค ก็สำหรับคลิปนี้ก็ทิ้งทวนทิ้งท้ายกันไว้เท่านี้ละกันเนาะ สำหรับใครที่มีข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ สามารถที่จะลงใต้คอมเมนต์อ้อมให้เพื่อนๆได้เข้ามาอ่านได้เลยนะคะว่า เอ๊ะ เพื่อนๆคนไหนที่มีวิธีคุยกับผู้ชายญี่ปุ่น มีวิธีทักทายครั้งแรกคุยยังไง ก็ลองมาแชร์กันดู เผื่อว่าจะเป็นเทคนิคหรือว่าเป็นเรียกว่าเป็นวิธีที่ เพื่อนๆเข้ามาอ่านแล้วเพื่อนๆสามารถหยิบไปใช้ได้ นอกเหนือจากสิ่งที่อ้อมได้เรียกว่า present หรือว่าเสนออันนี้ไป อันนี้ก็คือเป็นในมุมของอ้อมเฉยๆ ในมุมของสามีอ้อมที่เขายกตัวอย่างมาหรือเขาเสนอมาให้อ้อมเฉยๆว่าควรจะพูดแค่ประมาณนี้นะคะ ส่วนผู้หญิงไทยท่านอื่นนะคะ หรือว่าใครที่มีประสบการณ์คบกับผู้ชายญี่ปุ่นอยู่แล้ว เคยหาวิธีทักด้วยวิธีนี้ วิธีของคุณก็เอาแบบฉบับคุณมาแชร์ให้กับเพื่อนๆของเราได้รู้ข้อมูลดีๆด้วยละกันเนาะ ก็ขอบคุณสำหรับการติดตามและก็ทุกๆกำลังใจทุกๆคอมเมนต์นะคะ สำหรับวันนี้ขออนุญาตลาไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ